ทางจังหวัดเชียงรายเองค่ะในส่วนของโรงครัวพระราชทานนะคะอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนะคะได้ผลิตอาหารค่ะมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงรายเป็นวันที่ เก้า ค่ะ นายภาสกรบุญยลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านเป็นประธานนะคะได้มอบอาหารปรุงสุกและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า จากโรงครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยได้ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
โดยในครั้งนี้นะคะก็ได้มีการมอบอาหารปรุงสุกแล้วก็ชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งลงพื้นที่ค่ะไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลเชียงของแล้วก็อำเภอเวียงแก่นรวมจำนวนทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย ชุดนอกจากนี้ก็ยังได้ลงพื้นที่นะคะไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยยากไร้เพื่อจะมอบอาหารปรุงสุกแล้วก็ชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า อีกจำนวน ห้า รายที่ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายค่ะแน่นอนว่ายังความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะคะ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงก็จะได้มีอาหารไว้ยังชีพแล้วก็จะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ